ไข่ ก็ต้องใช้เยอะๆนะครับ6 ฟอง และนี่ก็คือ หม้อไฟบรรลัยกัน กุ้งที่ใช้นี่จะเป็นกุ้งลวกนะครับไม่มีเปลือกออกแล้วเอาเปลือกออกหมดแล้ว ผสมน้ำยำ พริกขี้หนู กระเทียม หอมแดง น้ำปลา มะนาว น้ำเชื่อม ตอกไข่ใส่ชามก่อน ไข่นี่ใช้6 ฟองนะครับเยอะๆ หม้อไฟที่ใช้นี่ก็ต้อง ทาด้วยน้ำมันหมูนะครับ ทาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ ซอสปรุงรส ผงปรุงรส พริกไทย น้ำเดือดก็เบาไฟ ใส่ไข่ เสร็จแล้วก็คน ให้เข้ากัน คนอีก คนเยอะ คนเข้ากันดีแล้วก็ พอเลย เทใส่หม้อไฟ ใช้แอลกอฮอล์3 ก้อนนะครับ ปิดฝา จับเวลา3 นาที ไฟแรงเหมือนคนนี่แหละ ครบเวลา3 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่กุ้ง นี่ กุ้งนี่ใส่ไปเลย ใส่กุ้งเสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝาต่อ ก็ใช้เวลาตุ๋น10 นาทีแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ไป6 ก้อนมาดูกัน ไฟยังท่วมอยู่เลยนะครับ นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ นี่นะครับกุ้งแซ่บเราต้องแซ่บๆอย่างนี้นะครับน้ำยำแซ่บๆใส่ไปเลย ใส่ไป เสียงนี่ได้ใจเลยนะครับเนี่ยได้ใจมากเลย ต้นหอมซอย ไข่ตุ๋นกุ้งแซ่บหม้อไฟพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ สุดยอดสุดยอด แบบนี้ ก็กำลังเดินมาเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับ นี่ครับเด็กชายปามี่กำลังรออยู่ ปามี่ก็มีหน้าที่กินอย่างเดียวเลยนะครับ ไข่ตุ๋นกุ้งแซ่บหม้อไฟ ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เสร็จแล้ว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  กุ้งเราก็เอาเปลือกออกหมดแล้วนี่ครับไปดูเนื้อข้างใน เนื้อข้างในนี่ยัง เด้งเด้งฉ่ำๆเลยนะครับ อยากจะให้แซ่บก็เพิ่มน้ำยำได้นะครับ นี่ก็ไฟดับไปแล้วนะครับ แต่ไข่ของเราก็ยัง อยู่ทรงนะครับไม่ยุบตัว เราไปกินตามร้านนี่ ไข่ก็จะยุบตัวเลยนะครับถ้าไฟมอดไปแล้วเนี่ยหด แบนกันแล้วแต่เลยนะครับ นี่ก็ไข่ต้องเน้นนะครับเยอะๆหน่อย ถูกไหมครับถูกครับถูกครับถูกครับโอ้ใช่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 ไปเลยครับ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 ครับโอ้